อ้าว กินลูกกิน กินให้อิ่มนะ มาเร็ว มาเร็ว อ้าว ใครยังไม่อิ่มมาเลย มาเลยครับ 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 มาเลย กิน กิน กินให้อิ่มนะครับ อิ่มแล้วเราจะนอนหลับ อ้าว สวัสดีครับ มื้อนี้ตาพลอยู่ที่สวนไผ่ฟาร์มเป็ดนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยจะได้อยู่กับไผ่กับเป็ดเท่าที่ควรปานใด เพราะว่าเฮาก็ฮู้อยู่เนาะว่าช่วงนี้เฮาเป็นช่วงที่การเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยว ช่วงนี้จะเก็บเกี่ยวก็คือจะไปเก็บเกี่ยวในห่วงของเป็นข้าวเหนียว แล้วก็เป็นข้าวเหนียว แล้วก็เป็นข้าว กข 15 นะ ช่วงนี้กำลังออกหลายเนาะ ส่วนผู้ใดเขาใส่ข้าว 15 แล้วก็ข้าวเหนียว ช่วงนี้กำลังอันนี้กันเนาะ เพราะว่าที่ว่านี่ตาพลบ่ได้ไปวุ่นวายหยังดอก <laughs> เพราะว่าเอารถไปแล่นทอยข้าวนะครับ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาอยู่กับเป็ดกับไก่ปานใด ช่วงนี้ก็เป็ดก็จะลดจำนวนลงหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าปล่อยออกไปล็อตหนึ่งนะครับ ล็อตหนึ่งนี่ก็เฮ็ดให้เป็ดบกวาบได้เลยเด้ เพราะว่าตอนนี้กำลังฟักไข่อยู่นะครับ ตอนนี้กำลังฟักไข่ ก็อยู่ที่สามแม่นำกันนะครับ เพราะว่าตาพลนี่เฮ็ดเป็นเป็ดที่ให้มันฟักไข่โดยธรรมชาติของมันน่ะนะ ตอนนี้กำลังน้อยอยู่ น้อยอยู่นะครับ น้อยอยู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ก็ยังมีรุ่นนี้แหละ รุ่นเล็กๆ รุ่นนี้นะครับ นี่ รุ่นนี้แหละจะมาแทนนะครับ จะแทนอยู่ ก็มีบ่หลายดอก รุ่นนี้ก็มีอยู่ที่ 10 กว่าโตเองนะครับ 10 กว่าโตยังน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็ดก็ขายดีแต่แม้ เพราะว่าเป็นช่วงที่ระยะของการเก็บเกี่ยวนำนะครับ เพราะว่าบางคนเก็บเกี่ยวข้าวสิมีการเอาขนข้าวลง ขนข้าวขึ้น ตากข้าว ที่ก็อยากกินเป็นเป็ดแหน่ ลาบเป็ดแหน่ ที่ก็มาซื้อดุซื้อบ่อยเนาะ ซื้อเกือบทุกวันนะช่วงนี้นะครับ ขายเกือบทุกวัน บางวันก็สองโต บางวันก็โตหนึ่ง ก็จะเฮ็ดให้เป็ดลดจำนวนน้อยลงแล้วนะ <laughs> เป็ดก็ลดจำนวนน้อยลงอะนะครับ ในส่วนของไข่นะครับ ไข่นี่ก็ โอ้ นี่ไง แต่เพิ่นเอาออกมาหลายเด้ แต่เพิ่นเอาออกบ่ให้เขาฟักนะ ช่วงมื้อหนึ่งหั่นเนี่ย บ่ให้เขาฟัก เอาออกมาหลายโพดนี่ ก็เฮ็ดให้ไข่จำนวนเป็ดก็เลยลดลงนะครับ ไข่นี่บ่ธรรมดานะครับ นี่ไข่นี่อยู่ที่ โอ้ คันสิเปรียบไปก็บิ๊กศูนย์พุ้นเด้นี่นะครับ <laughs> มันหน่วยมันใหญ่แหม หน่วยมันใหญ่แล้วก็น้ำหนักมันก็จะต่างกันกับไข่ไก่เด้ ไข่เป็ด น้ำหนักเขาต่างกันเนาะ บางคนนี่ชอบกินไข่เป็ดหลายกว่าไข่ไก่ เพราะว่าไข่เป็ดนี่มันจะมีในส่วนของอีหยังล่ะ เขาเอิ้นโปรตีนสูงนะครับ เป็นโปรตีนสูงนำนะครับ ไข่เป็ดนี่ นี่ มันก็เป็นหน่วยใหญ่ๆ เนาะ ตาพลเอาออกไปช่วงหนึ่งนี่ก็ช่วงเมื่อกี้นี่ก็อยู่ที่เอาไปเฮ็ดไข่เค็มแหน่ เอาไปเฮ็ดไข่เค็มให้กินแหน่ แล้วก็เอาไปทอดกินแหน่ซี้นะ เพราะว่าหลานก็มักกินไข่กันเนี่ย ตานไตเติ้ลก็ชอบกินไข่ ตาพลก็เลยเอาออกไป ไปทอดกินแหน่ ส่วนที่ฟักอยู่นี่เนาะ นี่เพิ่นก็สิเข้าไปฟักเลยนี่ เพราะว่าเขาชอบมาไข่อยู่หม่องแบบนี้เนาะ ชอบมาไข่อยู่บ่อนจั่งซี้นะครับ นี่เพิ่นจะเข้าไปฟักแล้วนี่ แล้วก็อีกแม่หนึ่งนะครับ แม่หนึ่งก็อยู่ทางพู้นนะครับ ฝั่งแม่นั่นจะหลายไข่หน่อยเด้ อยู่ฝั่งพู้นนะครับ อยู่ไม้ไผ่ฝั่งนั้นนะครับ นู่น ไข่อยู่พู้นละ ในหม้อแอ่งพู้นละนะครับ ตรงนั้น แม่นจะหลายหน่อยนะครับ รุ่นนี้ออกมาก็บ่ต่ำกว่า บ่จะต่ำ อีกแม่หนึ่งแหม อีกแม่หนึ่งก็อยู่ทางกองฟางอยู่ทางพู้นแหละนะครับ อยู่บ่อนเอาไว้ฟาง ชุดนี้จะออกมา ฟักออกมานี่ก็น่าจะคาดเป้าไว้อยู่บ่ต่ำกว่า 40 นะครับ รุ่นนี้ 40 สามแม่นะครับ 40 สามแม่นี่ 40 โตเลยนะครับ ก็คาดเดาไว้นะครับ คาดเดาไว้ แต่ว่ามันจะฟักหมดหรือบ่ บ่ฮู้ แต่ก็บ่ใครผิดดอก แต่ว่าตาพล เพราะว่าไปเช็คไข่เบิ่งแล้วนะครับ ไข่เบิ่งแล้ว สามแม่นี่ก็มีอยู่ 40 กว่านะครับ มีอยู่ 40 กว่าฟองเลยล่ะนะครับ 40 กว่าฟองนี่ก็ 40 กว่าฟองคาดไว้แล้วนะครับ ก็อย่างน้อยก็บ่หลุดละ 30 เนาะ ตาพลก็คาดการณ์ไว้ซั่น อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยง เพราะว่าตาพลเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่อยู่ในหนอง เลี้ยงปลาอยู่นี่เนาะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นคล้ายๆ ว่าเป็นโคกหนองนาอหย่างประมาณนั้นนะครับ เป็นลักษณะนั้นน่ะนะครับ จริงๆ ก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นห่วงโซ่ เป็นควบคู่กันว่าซั่นเถาะนะครับ ก็บ่ว่าตาพลจะเป็นเฮ็ดในส่วนของเป็นสวนไผ่ เป็นสวนไผ่นำนะครับ เป็นสวนไผ่ก็ส่วนหนึ่ง เป็นกล้วยก็ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยง เป็นสัตว์เลี้ยงของเป็ดเนาะ ตาพลจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ตามบริเวณตรงนี้แหละนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ 4 ไร่นะครับ ฝั่งนี้ 4 ไร่นี่ ฝั่ง 4 ไร่นี่จะมีสระน้ำนะครับ มีสระน้ำ แล้วก็มีไผ่ มีกล้วยนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่ง 2 ไร่นี่จะเป็นยูคากับเป็นไผ่จั่งซั้นนะ ตาพลก็อยู่บริเวณนี้ก็เป็นคล้ายๆ โคกหนองนาเนาะ เป็นโคกหนองนา จริงๆจะว่าเป็นโคกหนองนาก็ได้ หรือว่าบ่ว่าโคกหนองนาก็ได้เนาะ เพราะว่าตาพลก็เฮ็ดไปตามอันนี้เนาะ ตามความคิดของตาพลเนาะ ตาพลก็เป็นเฮ็ดไปตามความคิดของตาพลเอง นี่เบิ่งติล่ะครับ อันนี้หอยนะครับ นี่หอย หอยนี่จะผ่า ตาพลจะผ่าไม้นี่ ให้เขามาจับอยู่ในนำร่องไม้ไผ่นี่นะครับ ทีนี้การกินหอยนี่ตาพลก็มาเลือกเอาแล้วนะครับ มาเลือกเอาว่าสิเอาหน่วยระดับใด <laughs> นี่มันจะเป็นจังซี่นะครับ ในร่องไม้นี่เขาก็จะมาจับหมดเด้ นี่เขาจะมาจับแบบนี้เลยนะครับ สดใหม่เลยแหละนะครับ ตั้งแต่ข้อยาวขนาดใดเขาก็จับสุดหมดเลยเด้อคุณ บัดทีนี้เวลาตาพลจะกิน ตาพลก็มาดึงไม้ขึ้นนะครับ ใหญ่เร็วอยู่เด้นะครับ นี่โครงการกินบักหอยนี่ง่ายๆเลยนะครับ ม่วนนะครับ มีความสุข โครงการนี้นะครับ โครงการคล้ายๆเป็นโคกหนองนานี่เนาะ ตาพลก็อยู่นี่แหละครับ ม่วนใช้ชีวิตอยู่จั่งซี้นะครับ ผู้ใดอยาก บ่ แบบว่าเป็นอันนั้นนะครับ หมดเวียกหมดงานแล้วนะครับ จักว่าสิไปเฮ็ดงานอีหยังดีนะครับ คันมีที่ว่างๆนี่ก็เฮ็ดเล่นๆคือตาพลนี่ล่ะนะครับ เฮ็ดเล่นๆก็มีความสุขไปในส่วนของในไร่นาสวนผสมตรงนี้เนาะครับ สบายใจดีนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนี่จักหน่อย บ่ได้เบิ่งด้นแล้วนะครับ ไผ่นะครับ เป็นไผ่ ไผ่ เอ้ย บ่ได้สำรวจด้นแล้วนะครับ 20 กว่ามื้อแล้วนะครับ จะถึง 1 เดือนแล้ว บ่ฮู้ว่าออกหรือบ่ มันก็จะมีทั้งออกกับบ่ออกแล้วนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นกล้วยกับไผ่นะครับ ก็ยังบ่ทันออกดอกครับ บ่ทันเห็นอีหยังจั่งใดอยู่ แต่ก็มีบางต้นเนาะ บางต้นบางลำออกเลย เขาก็จะออกอยู่นะครับ บางต้นบางลำก็บ่ออกเนาะ นี่ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้พัดออกไหม เนี่ย ตัวนี้ออกได้ยังไงนี่ ตัวนี้ออก เพราะว่าต้นอื่นบ่เห็นออก แต่ตัวนี้คือยังออกอยู่นี่ นี่เขาจะออกกันสี่แล้วนะครับ อันนี้เป็นไผ่ที่ตาพลขุดเหง้านะครับ ขุดเหง้า ขุดแล้วลงเลย ขุดแล้วลงเลยนะ เพราะว่าไผ่มันก็มีหลายแบบเนาะ บางอันก็ตาพลจะเฮ็ดแบบงานวิจัยนะครับ ฝั่งโซนนี้ออกไปนี่จะเป็นขุดแล้วลงเลยนะครับ ขุดแล้วก็เอามาลงเลย ขุดแล้วมาลงเลย ส่วนฝั่งด้านออกไปทางพู้นก็จะเป็นขุดแล้วก็เอามาบ่ม ขุดแล้วมาบ่มไว้จัก 2 มื้อนะครับ แช่น้ำยา 2 มื้อ แล้วก็ เอาไปลงนะครับ มันจะมีความแตกต่างกันบ่ อันไหนมันจะแตกแขนงเร็วนะ ตาพลทดสอบหลายๆอย่างเลย เพราะว่าฝั่งนี้ก็ไผ่ ฝั่งนี้ก็บ่แม่นน้อยๆเด้ ไผ่ฝั่งนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 50 กว่าต้นเนี่ย ฝั่งนี้นะ 50 กว่าต้นที่ลงไปเนี่ยก็ แต่ละแถวแต่ละโซนนี่ก็เฮ็ดแปลกๆไปเนาะ เฮ็ดแปลกๆไปแล้วก็เอามาวิเคราะห์วิจัยเบิ่งนะครับ ว่าอันไหนมันดี อีกประมาณ 2-3 ปีนะครับ 3 ปีแล้วตาพลว่า น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 ปีนะ จั่งสิพิสูจน์ได้นะครับ จั่งสิพิสูจน์ได้แล้วก็สามารถบอกต่อได้เนาะ มื้อนี้ให้เบิ่งยาวๆเลยนะ <laughs> ให้เบิ่งตั้งแต่พุ้น ตั้งแต่อันโครงการสัตว์เลี้ยงนะครับ มาฮอดไผ่เลย มาจบอยู่ที่โครงการไผ่เลย อีกจักมื้อก็จะมาอัปเดตเนาะ ตอนนี้เขากำลังออกแล้วนะครับ แต่มาอัปเดตเรื่องไผ่ให้เบิ่งหลายๆอย่างเนาะ เพราะว่าในสวนไผ่ตาพลนี่ก็มีหลายอย่างล่ะ คือตาพลบอกให้ฟังอะล่ะ มีทั้งกล้วย มีทั้งไผ่ มีทั้งปลานะครับ ทั้งเป็ด มีกบ งัว อิหยังซี้นะ เลี้ยงมันหลายๆอย่าง งัวก็เอาพวกฝุ่นพวกหยังมาใส่ไผ่นี่นะ เลี้ยงมีประโยชน์ให้มันส่วนตรงนี้นะ ส่วนเอาไปใส่นาก็ส่วนเป็นอีกอย่างหนึ่งไปนะครับ เฮ็ดไปหลายๆอย่างนะครับ ในสวนไผ่ ฟาร์มเป็ดตาพลนี่แหละนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตในเรื่องหลายๆ เรื่องไผ่มาให้เบิ่งกันอีกนะครับ อยู่ในสวนไผ่ตาพลนี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผม สวัสดีครับ